สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาเก็บบักพริกในสวนครับ ผุ่นเพิ่นเก็บเบิดแล้ว
สวัสดีครับ
อันนี้บ่าวบ้านตะกลางครับ กำลังเก็บ
พี่น้อง
เก็บพริกในสวนครับเข้าหน้าหนาวแล้ว
หาอยู่หากินไป
เดี๋ยวผมก็สิเก็บคือกันแล้วนี่ หนาวแล้วมันก็สิตายเบิด มีฮอดบวบ
กินหมดกระจานสุดที่สุดแล้วบวบนี่
อืมก็กินได้หลายอยู่
นี่มักมักแตงก็มี โอ้มักแตงลือไปแล้วแหละเรือแต่มักทั่วนี่
หาอยู่หากิน
สารบ้านเฮา
ภาษาผู้บ่าวญี่ปุ่น
สารบ้านเฮา
ปุ่นนะบักพริกผมนี่
ในต่างแดน
บ่หน่วยดอกพอได้กินอยู่ ใส่ละบัดนี้มันอยู่ใส่ละแนวตั้งกล้อง
ขากล้องเจ้าเด้
โอ้ยตั้งกล้องก่อนบัดนี้
โอ้ยขากล้องพอพอมาเว้ย
เดี๋ยวเก็บ นี่แหละมีขาเก้าอี้นี่แล้วนี่ นี่แล้วโอ้ยโอ้ยโหมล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 มเก็บบักพริกก่อนพี่น้อง ถอนเลย เอาไว้มันก็บ่หน่วย
ครับคนเฮ็ดฝากตามนี้เด้อครับ
นี่ครับ บักพริก โอ้ยลืมถ้วยเดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อน
จะโบกนะ แก่หนาว หน้าหนาวก็เริ่มมาแล้ว
เบิ่งดูถ้วยพี่น้องบักยางไงบักพริกสิบต้น เก็บก่อน
ใครก็กัน
โอ้นั่นนั่น โอ้ย ถอนเลยพี่น้อง มันมันไว้แล้วมันหนาว <laughs> อันนั้นเขาเป็ก โอ้ยบัดนี้บ่แม่นมันสิเป็นชั่วโมงตินี่ เก็บบักพริก แล้วก็บุญแล้วบักตะไคร้ เอาไว้มันก็เน่า เก็บแช่แข็ง โอ้ต้นละสิบหน่วยพี่น้องเอ้ย เบิด เบิดเบิดเบิด ได้ทำนี่แล้วพี่น้อง ยังอีกไข่ตะไคร้ อืม ตัด ตัดเลย ตัดตัด ตัดแล้วก็ไปแช่แข็ง เพียได้ซ้ำนี่ ปลูกในโดมแล้วพี่น้องเฮ็ดเอง โอ้นะ ยังมีต้นหอม กับอันใดนี่น้องโอ้ ซ้ำนี่ละ เบิด เบิดเบิดเบิดยังบักเขืออีก นี่ ไปไปเก็บบักเขืออีก บักเขียบักเขีย เก็บบักเขืออีกพี่น้อง อยู่ในสวน อีกหมองหนึ่ง เขีย เขีย เขียบักเขีย มีหน่วยบ่ดอก ต้นมะขาม เจอที่หอนหน้าหนาวบ่ดอก หอนหน้าหอนบ่ดอกนี่ มันมันสิตายก่อนติ เขียเขีย เขีย ผมบ่บ่แม่นมัน บักเขีย
เราอาบได้แล้ว
เออ มันสิถอนทิ่มแล้วนี่ โอ้ย สองหน่วย สามหน่วยหน่วยน้อยๆ สี่ เอาไป ถอนที่ นี่ถอน ถอน ถอนถอนถอนโอ้ยโยเซนเซ
ลิลี่ข้างล่างเนี่ย
เบิดแล้ว หน่วยจักหน่วยสิบ ได้ซ้ำนี่ พี่ ไปแล้ว ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง ยังบวบ จบคลิปซ้ำนี่แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยด้วยครับ สวัสดีครับ แนวเหลือก็ยังมีบวบ มะเขือเก็บเบิดแล้ว ได้สิบหน่วย ผักขะแยงปลูกในรังโฟม จักสิฮ้อนหน้าร้อนบ่ดอก ขิงก็ยังแต่ก้านใบบ่มี บักพริกเก็บเบิดแล้ว ได้ถ้วยหนึ่ง ตะไคร้เก็บเบิดแล้วได้กำหนึ่ง ยังอีกต้องโอไว้กินหน้าหนาว กระเทียม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย